โอเคค่ะก็สวัสดีท่านผอ.นะคะสวัสดีค่ะก็ที่โรงพยาบาลท่าสองยางนะคะจังหวัดตากก็ จะ แน่นอนอยู่ในรับผิดชอบในส่วนของพื้นที่พักพิงชั่วคราวที่บ้านแม่หละซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่พักพิงที่ใหญ่มากและคนมากที่สุด
ครับ
ในจำนวนทั้งหมดจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะจากกรณีที่ทางรัฐบาลสหรัฐตัดเงินช่วยเหลือแล้วก็ทำให้องค์กรที่ดูแลเรื่องด้านสาธารณสุขของพื้นที่พักพิงอย่าง IRC เองก็ต้องหยุดกิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องของโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาช่วง2วันใช่ไหมคะผอ.คะ ได้มีการ ทราบว่าก็มีการหารือแล้วก็ดำเนินการกันยังไงบ้างนะคะ
คือเราก็มีการประชุมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากแล้วก็ทางอำเภอเพราะว่าทางอำเภอก็เป็นคนที่ดูแล ศูนย์พักพิงอยู่
อืม
ซึ่งเราก็มีการคุยว่าสมมติกรณีที่ถูกตัด ไม่ใช่กรณีคือไม่ใช่สมมติคือเป็นเรื่องจริงครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลเมื่อวานที่ผมเข้าไปในศูนย์เนี่ยก็คือโรงพยาบาลเขาก็ปิดแบบเอากุญแจล็อกเลยนะ
อืม
คนไข้ก็กลับบ้านหมด คือส่วนหนึ่งที่อาจจะจำเป็นต้องรักษาอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็ ไปที่โรงพยาบาลมันจะมีคือส่วนหนึ่งก็อาจจะมาที่โรงพยาบาลท่าสองยางด้วย อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะไปที่เกาะตูเลครับ เป็นโรงพยาบาลของฝั่งของ
อืม
KBHW
อืม
ที่เลยจากนี้ไปสัก30 กิโลครับอยู่ฝั่งพม่าด้วยครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็ให้ออกซิเจนไป กับคนไข้ไป ใช้ที่บ้านในกรณีเคสที่อาจจะไม่ต้องดูแลเยอะแล้วก็ต้องใช้ออกซิเจนตลอด
อืมหมายถึงว่าในโรงพยาบาลที่ ในค่ายแม่ละ ที่ผอ.ไปดูก็คือเขาก็คือปิดล็อกกุญแจ
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะคะมันมีคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลเป็นคนเขาบอกว่าคนไข้ในเนี่ยสักประมาณ กี่คนไหมคะ
44 คนครับ
44คน
ครับแล้วก็เขาก็พอปิดเนี่ยเขาก็เริ่มจำหน่ายไปเลย44เอ้ย เหลือ14 คนนะครับจำหน่ายไปส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือ14 คน14 คนเขาบอกมีใช้ออกซิเจนตอนนั้น4แล้วก็ พอวันที่ผมไปแล้วก็บอกเหลือ2
อืม
แล้วพอไปถึงก็0ก็กลุ่มนั้นก็คือให้กลับบ้านหมดเลยแล้วก็ไป
อืม อืม
ใช้ออกซิเจนต่อที่บ้าน
อืมอืมก็ แล้วอีกแล้วที่เหลือสี่ ที่เหลือคะเขาส่งต่อไปที่ไหนบ้างนะคะ
เขาไม่ได้ส่งต่อครับ คือหมดภารกิจเขาแล้วก็แล้วแต่คนไข้จะไปที่ไหน
อ๋อแล้วมีคนไข้หนักที่มีอาการแบบไหนบ้างคะเท่าที่สอบถาม
คือเหมือนเป็นโรคหัวใจแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นโรค หลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง
อืม
ที่ต้องใช้ออกซิเจนอยู่
อ๋อก็คือในบรรดา44คนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะก็ทุกคนก็ต้องแบบกลับไป
ครับ
รักษาตัวที่บ้าน
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเองที่บอกว่าเขามีโรงพยาบาลของ ทางกะเหรี่ยงนะคะรองรับ
เรียน ครับ
ใช่ไหมคะอยู่ในพื้นที่
อยู่ฝั่ง
ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
ข้าง ครับครับ
ซึ่งห่างไป30 กิโล
30 กิโล
อือฮึ
ถ้าห่างจากศูนย์นั้นก็ประมาณ50โลครับห่างจากโรงพยาบาลก็ประมาณ30โล
ซึ่ง อืม อืมอืมอืม ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะอย่างถ้าพี่ไปดูสภาพภายใน ก็คือล็อกกุญแจอุปกรณ์ต่างๆก็ใช้ไม่ได้เลยห้ามใครทำกิจกรรมภายใน
ครับ ยาขนาดเราคิดว่าเอ้ยยาก็ไม่น่าจะเก็บไว้นะก็น่าจะเป็นเขาก็ยังล็อกห้องยาเขาก็ล็อกกุญแจไว้เลย
อืม อืมเนื่องจากไม่สามารถใช้ได้
ไม่ให้ใครใช้เลย ครับครับ
อ่าฮะแล้วในส่วนของ เท่าที่คนที่รับหรือพร้อมที่จะถูก ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลท่าสองยางอะคะเป็นยังไงคะในกระบวนการเราจะทำยังไงต่อ
คือตอนนี้เราก็ประสานกับทางมูลนิธิเพชรเกษมคือมีการคุยกันนะครับในระดับในอำเภอครับก็ให้ทางมูลนิธิเพชรเกษมเป็นคนที่รับส่งต่อแล้วก็ โดยที่จะมีคือตอนนี้เขาก็ยังมี medic ครับที่ดูแลเรื่องสุขภาพอยู่
อืมอืมอืม
แต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้เงินเดือนแล้ว จากนโยบายที่ปิดโรงพยาบาลเนี่ยครับ เขาก็ยังรับประสานอยู่ในกรณีที่มีคนไข้ฉุกเฉินหรือว่ารักษาเบื้องต้นนะครับ
อืม อืม
แต่ยาเนี่ยเขาก็คือเนี่ยในศูนย์ก็มีร้านขายยาอยู่
อืม
ก็ยังสามารถไปซื้อยาซื้ออะไรได้
อืมอืมอืมแต่ที่ผ่านมากระบวนการสาธารณสุขหรือทางการแพทย์ที่ในพื้นที่พักพิงเนี่ยคือก็ไม่ได้เกี่ยวกับโรงพยาบาลของเราใช่ไหมคะเขาเป็นการดำเนินการภายใน
อยู่ ครับครับ
โรงพยาบาลเรามีช่วยสนับสนุนหรืออะไรบ้างคะเหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทำในศูนย์ที่แม่หลาเนี่ยเขาก็ทำเขามีทำเรื่อง ทำสัญญา กับทางเมืองแม่ละมาดและแม่สอด ก็ยังไม่ได้ทำสัญญาที่นี่เพราะว่าเหมือนกับทางนั้นมันเข้าเมืองนะครับเขาก็ไปทางนู้นก็จะสะดวกกว่าเพราะบางทีเนี่ยตอนนั้นเราก็ยังไม่มีแพทย์เฉพาะทาง
อ๋อ
บางทีเคสส่งมาที่เราเราก็ต้องส่งต่ออีก
อ๋อ
เขาก็เลยคิดว่าส่งไปทางนู้นสะดวกกว่าเข้าเมืองมากกว่านี้ครับ
อืม
ก็ยังไม่ได้ทำสัญญาเลยก็ยังแต่ก็จะมีคนไข้ที่ในศูนย์ที่เข้ามารักษาที่เราบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากครับหรือมาคลอดมาอะไรเงี้ยก็มีบ้าง
ที่ส่งต่อมาก็คือปกติก็สามารถที่จะส่งต่อกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนมาที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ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 
แต่ในกรณีที่เขาปิด เรื่องของการดูแลทางการแพทย์และสาธารณสุขทั้งหมดเลยค่ะดังนั้นเนี่ยอย่างเวลามีผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยร้ายแรงอะค่ะก็ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลต่าง
ครับคือครับผมก็เมื่อวานผมก็ไปคุยว่าเราคือตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าจำนวนผู้ป่วย ฉุกเฉินเขามีเยอะสักแค่ไหนนะครับ
ๆอืมอืม
เพราะอย่างที่มาโรงพยาบาลเนี่ยวันหนึ่งก็ถ้านับเฉพาะเขตของไทยที่เราดูแลเดิมเนี่ยวันหนึ่งประมาณ5-7 ราย
อืม
แล้วก็ของเขาเองผมก็คิดว่าประชากรเขาน้อยกว่าเราสักครึ่งหนึ่งก็จะมาวันละ2-3 ราย
อืม
ต่อวันอะไรเงี้ยครับแต่เรายังไม่ทราบจริงๆว่ามันเท่าไหร่
อืม อืม
ก็เลย ก็อยู่ในช่วงทดลองว่าเช่นถ้าเราเปิดให้เขามาผมก็ให้เบอร์ทางห้องฉุกเฉินไว้ กรณีเคสฉุกเฉินก็ให้เขาโทรปรึกษาห้องฉุกเฉินถ้า
อืม
พยาบาลตัดสินใจไม่ได้ก็ให้แพทย์ที่อยู่เวรตัดสินใจอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็กำลังลองอยู่ครับก็วันนี้ก็อาจจะเพิ่งจะมีเคสสองเคสอะไรอย่างเงี้ยที่เริ่มมา
อืมอืมเห็นทราบวันนี้มีเคสไส้ติ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าเขาโทรมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วเราก็ประเมิน เช่นสมมติว่าถ้ามันเป็นเคสที่ไม่จำเป็นต้องมีทีม ฉุกเฉินกู้ชีพออกไปก็จะให้ทางมูลนิธิที่เราประสานไว้แล้วไปรับส่งมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ
อืม อืมอืม
รับส่งคนไข้แทนครับ
รวมถึงการรักษาทาง telemedicine
ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำหนดจุดเพราะพื้นที่เขาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับกำหนดจุดก็คือเป็น
อืม
หน้าโรงพยาบาลเดิม โรงพยาบาลเดิมของเขา
อืม อืมเราต้อง
ก็ไปวางจุดอยู่ตรงนั้น
ตั้งเป็นศูนย์ชั่วคราวใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืมอืม แต่จริงๆอันเนี้ยก็เป็นเรื่องของการแบบรับส่งผู้ป่วย
ครับ
มาส่งต่อแต่ในแง่ด้านการสาธารณสุขการแพทย์อ่ะมันมีมากกว่านั้น
ครับ ครับ
เช่นเรื่องเด็กใช่ไหมคะที่ต้องฉีดวัคซีนหรือนู่นนี่นั่นตรงนี้เรามองปัญหาพวกนี้ยังไงคะหรือการควบคุมโรคระบาดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ คือคือ คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ากำลังโรงพยาบาลเองอาจจะไม่ไหว ก็เดี๋ยวจะคุยกับทางสาธารณสุขอำเภอซึ่งจริงๆเขาก็หนักดันด้านนี้อยู่ ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวคิดว่าแต่ว่าเรื่องวัคซีนเองเนี่ยซึ่งทุกทีเขาก็ได้จากก็จะมี NGO ที่ช่วยเหลือเขาเรื่องวัคซีนเราก็อาจจะต้องขอไปทาง
อืม
ตอนนี้ก็ เฉพาะหน้าก็อาจจะต้องขอทางรัฐบาล ช่วยดูแลก่อน
อืม อืมอืม
แต่เรื่องกำลังคนเรื่องอะไรเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวจะ ขอทางสาธารณสุขอำเภอช่วยครับแล้วก็ ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยการฉีดมันไม่ยากครับแต่ว่า เรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้เขาบอกเขาจะส่งให้แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้สักประมาณไหน
อืม
เพราะเรื่องการบันทึกฉีดอะไรไปแล้วฉีดไม่ฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ยังข้อมูลตรงนี้ยังไม่เคยสื่อสารกัน
อืม
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องหนักใจมากกว่า
ใช่รวมถึงเรื่องของงบประมาณด้วยไหมคะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นโรงพยาบาลของรัฐใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
การที่จะนำจริงๆคนเหล่านั้นคือผู้หนีภัยการสู้รบเนาะที่อยู่ในพื้นที่พิเศษแล้วการที่จะมาเข้ารับ
ครับ
สิทธิการรักษาแบบนี้ค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ ฝ่ายนโยบายเองต้องสั่งการมาหรือ
ใช่ใช่ครับ
อนุมัติมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยพูดถึงสถานการณ์โรงพยาบาลทางการเงินก็ไม่ได้ดีนะ
อืม อืม
คือก็มีหนี้สินอะไรเยอะพอสมควร ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแต่ว่ามันก็อาจจะต้องช่วยดูแลเรื่องนี้ไปก่อนครับก็คิดว่า
อืม อืม
ก็เขาขาดเลยอยู่ดีก็ขาดเลยเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวก็คงต้องช่วยกันไปก่อน
อืม เรื่องของมนุษยธรรม
ครับ
มาสำคัญก่อน
ครับ
แต่ว่าใน เบื้องต้นเนี่ยคือการจัดการช่วยเหลือ ในเฉพาะหน้าเนี่ยเราสามารถทำได้แต่อย่าง ในว่าโอเคในแผนระยะยาวหรือหากตรงนี้ถูกตัดจริงๆแล้วไม่มี
ครับ
งบประมาณทางอื่นของต่างประเทศมาสนับสนุน ก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะที่เราอาจจะต้องหาแนวทางแก้ปัญหานี้ค่ะ
ใช่ ใช่ ครับใช่ครับ คือเพื่อนเราอาจจะเหมือนอันโควิดมันเหมือนเป็นการซ้อม
อืม
ครั้งหนึ่งแต่วันนั้นมีเวลาพอสมควรแต่นี้มันก็เหมือนเราก็ได้ประสบการณ์จากโควิดด้วยครับ
อืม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 
ในการเพิ่มวอร์ดทำอะไรนู่นนี่อะไรซึ่งแต่ก่อนเราจะมองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเราพอมีประสบการณ์จากโควิดมันก็มีอะไรที่มันเป็นไปได้
อืม อืม
มากขึ้นนะครับ
อืมอืมอืมเหมือนว่าโอเคการรักษาแบบ medicine ใช้โมเดลตรงโควิด
ถ้ามอง ครับ จากโควิดนะครับ
อืม ในฐานะที่ผอเองคุณหมอเองก็ อยู่ที่พื้นที่ชายแดนเราก็มองอาจจะลักษณะของพื้นที่ที่อยู่ติดกับพื้นที่ที่มีเหตุการหนีภัยการสู้รบมาแบบนี้ค่ะเราก็อาจจะ ได้ทำงานที่ใกล้ชิดกับกลุ่มนี้อยู่บ้างเงี้ยก็มองว่าจริงๆสถานการณ์ทางด้านสาธารณสุขก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะที่ผ่านมามีปัญหาอะไรที่เราพอจะรับทราบได้ไหม
ใช่ ก็คืออย่างเช่นพวกโรคระบาด ครับเช่นเลิกคนที่มาอาจจะไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็มีการระบาดของ คอตีบอย่างเงี้ยครับที่แม่สอดแล้วก็เป็นอหิวาครับที่มีข่าวเมื่อสักช่วงหนึ่งแล้วก็
อืมอืม อืม
เพิ่มมันมีอยู่เคสหนึ่งเคสสองเคสครับที่เหมือนกับมาตรวจที่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนั้นชุดตรวจอหิวามันมีจำกัดนะครับ
อืม อืม
ผมก็บอกน้องว่าแพทย์ว่าให้ตรวจเฉพาะเคสที่นอนโรงพยาบาล
อืม
ตัวเคสนี้เราไม่ได้ให้นอนก็เขากลับไปก็ไปโรงพยาบาลที่ผมบอกนะครับโรงพยาบาลของกะเหรี่ยง
อืม
ไปตรวจเจอเป็นอหิวาเราก็ต้องกลับมาสอบสวนแต่คืออันนึงผมก็ไม่แน่ใจเรื่อง ชุดตรวจของเขาด้วยนะครับเราก็เลยมา ตรวจยืนยันในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ในบ้านอย่างเงี้ยครับเราไม่เจอ นี่ก็คือถือว่ามันก็เป็นเหตุที่มันเกิดเป็นระยะระยะในชายแดนที่มันก็จะมีแบบโรคระบาดโรคอะไรที่เราก็ต้องเฝ้าระวังไว้ตลอดนะครับ
อืม ซึ่งอันนี้เรามันก็ต้องระวังเพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับคน
ใช่ใช่ครับ
คนในพื้นที่คนไทยของเราด้วย
คนไทยครับ ใช่ครับ
อือฮึแล้วก็มันก็ต้องมีการเฝ้าระวัง
ใช่ครับ
การแพร่กระจายของโรคระบาดเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่ใช่ใช่
เท่าที่ดูสถานการณ์ตอนนี้ค่ะหรือประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทาง โรงพยาบาลชายแดนเองจริงๆก็มีศักยภาพที่เตรียมพร้อมเรื่องนี้มาโดยตลอดทุกโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราคิดว่ากรณีนี้ค่ะมันต้องมีการยกระดับในการวางแผนแก้ปัญหากันยังไงไหมคะ
คือผมคิดว่าพอมันอาจจะคือในศูนย์เนื่องจากประชากรเขาเยอะแล้วเราก็ยังไม่ได้คุ้นเคยมากนะครับ
อืม
ทรัพยากรเราอาจจะไม่ได้เพียงพอสำหรับตรงนั้น ตอนนี้ก็คิดว่าถ้าจำเป็นเราต้องจำเป็นต้องไปดูแลเนี่ยก็ต้อง มีการเพิ่มงบประมาณแล้วก็เพิ่มทรัพยากรเฉพาะเรื่องคน
อืม
ซึ่งจริงๆผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าให้เราสามารถเข้าไปดูแลจัดการในศูนย์ได้พอสมควรเพราะการไปพึ่ง NGO เนี่ยผมคิดว่า บางอย่างก็บางทีมาตรฐานเราต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันไทยทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันข้อมูล
อืม
บางทีผมว่าบางอย่างมันก็ปิดบังเราเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นความลับในศูนย์บางทีเราก็ไม่รู้อีกพอรับไปรับมาเอาบางทีโรคระบาดโรคอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็
เนี่ย อืม
เรื่องมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรมันก็จะมี ที่พอเราไม่ได้ดูแลโดยตรงเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ บางอย่างก็หลุดไปครับ
อืม ก็
ซึ่งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องส่งคนไปทำทั้งหมดแต่ว่าเราต้องเป็นคนควบคุมดูแล ผมคิดว่าให้อิสระมันพอสมควรในการเข้าไป
อืม
ติดตามประเมินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมซึ่งจริงๆบางส่วนอาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณที่มากแต่
ใช่ใช่
ปรับรูปแบบในการทำงานร่วมกับองค์กรเอกชนหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศเสียใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
เพื่อรับมือกับกรณี
ใช่ใช่ครับคือ
เกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราคงไม่ต้องไปยืมจมูกใครหายใจทั้งหมด โดยจมูกเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
เพราะถ้าจมูกนี้ตันก็จบเนี่ยครับ
อืมเพราะว่าที่ผ่านมาว่าระบบสาธารณสุขทั้งหมดอ่ะมันพึ่งพาองค์กรระหว่างประเทศไปโดยที่เราไม่รับรู้เลยใช่ไหมคะทั้งๆที่ตรงนั้นจริงๆก็มันต้องเกี่ยวมันคือพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ เพราะจริงๆแม้กระทั่งผม พื้นที่ตรงนั้นนะใครหน่วยงานสาธารณสุขที่รับผิดชอบจริงๆเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับ
อืม
เพราะว่าแม้กระทั่งเราจะเข้าพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องขอทางมหาดไทย
อืม
ทั้งนั้นที่เขาก็อยู่ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็มันก็เข้าลำบากเราก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้มั้ง
อืม อืมอืมอืม
แต่พอมันเกิดเรื่องเอากลายเป็นว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
มันก็เลย แปลกๆเหมือนกัน
อืมที่ผ่านมาเราเข้าไม่ได้เลย
ครับก็คือต้องขออนุญาตครับ
อืม
ซึ่งปกครองเองเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่พื้นที่เราทำไม เราก็ต้องขออนุญาตเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอำนาจที่ส่งมาจริงๆในระดับกระทรวงเองก็ไม่ได้ให้เราได้เข้าไป
อืม อืม อืม
ทำกิจกรรมอะไรในนั้นได้สะดวกอะครับ
อืมอืมอืมดังนั้นจริงๆตรงนี้ก็เหมือนกับโอเคมันก็เป็นวิกฤตแต่ถ้าเกิดว่าเรานำมาบริหารจัดการให้มันถูกต้องมันก็จะเป็นผลดีต่องานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ชายแดน
ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อือฮึไม่ก่อนเธอมาก็มันก็กลายเป็นช่องว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีครับที่เราได้ประเทศไทยได้มาทบทวน เรื่องพวกนี้ที่มัน วิกฤตที่มันไม่คาดคิดว่าจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เพราะไอ้ตรงปัญหาที่จะหาทางออกในการสำหรับ ใครผู้ลี้ภัยตรงนี้มันก็ยังหาทางออกไม่ได้เนาะการที่เขาเดินทางกลับหรือไปประเทศที่สามมันยากการที่ไทยเราต้องจัดการดูแลเนี่ยมันก็ต้องจัดระบบกันใหม่
ใช่ ใช่ครับ แล้วมันก็เป็นผมมองว่ามันเป็นค่ายผู้ลี้ภัยชั่วคราวซึ่งเราใช้คำว่า temporary อะครับ มันน่าจะมีกำหนดเวลาไหมครับว่ามันสักกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ก็41ปี
เพราะผมมาอยู่นี่ตั้งแต่ปี44แต่มาตากก็ปี42ก็คือเห็นมันอยู่
20กว่าปี
ชั่วคราว ชั่วคราวผมก็ต้องไปถามประวัติคนเก่าๆว่าตกลงมันอยู่มาตั้งแต่ปีไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วก็จริงๆงานเรื่องของทางการแพทย์และสาธารณสุขเป็นงานสำคัญทางด้านมนุษยธรรม
แล้วมันเหมือนเราเป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่ ต้องรับ
อืม
คือไม่เรียนมันก็ยังไม่ตายแต่ไม่เจ็บป่วยไม่รักษาเนี่ยมันก็
อืม
ตายแล้วมีโอกาสแพร่โรคได้อย่างเงี้ย
อืมอืมส่วนหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งการทำความเข้าใจกับสังคมไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
หลายคนบอกเออแบบเดี๋ยวจะมา เกิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่
ดูแลแต่ ผมก็เลยต้องขึ้นดอยครับวันนี้ครับเพราะรู้สึกว่าเราก็
ค่ะ
ต้องไปดูแลคนบนดอยด้วย
อือฮึ อือหือแต่ว่าจริงๆแล้วในตอนนี้มันเป็นเหตุฉุกเฉินหลักมนุษยธรรม
ใช่ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดเหตุเกิดโรคระบาดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องเข้าไปดูแลจัดการอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถ้าเราไม่เข้าไปทำอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ เขาก็จะเข้าไปที่อื่น คือไปโรงพยาบาลอื่น ซึ่งมันก็จะไปเป็นปัญหากับโรงพยาบาลอื่นอีกเหมือนกันว่าถ้าเจอคนไข้เจ็บป่วยใกล้เสียชีวิตหรือเราไม่ดูแล มันก็ ใจดำเลย
อืมอืมอืมแล้วก็อีกอย่างตอนนี้คือ เท่าที่ดูข้อมูลมีโรคอะไรร้ายแรงที่เราเป็นห่วงบ้างไหมคะ
คือตอนนี้
คือผู้ป่วย
ผมคิดว่าถ้าร้ายแรงตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงสงบของโรคมาลาเรียโรคอะไรโรคติดต่อ แต่ว่าอุจจาระร่วงเนี่ยก็ไม่แน่ใจเพราะว่าในศูนย์เนี่ย คือก็ต้องบอกว่ามันระบบสุขาภิบาลยังไม่ค่อยดีนะครับ
อืมอืมอืม
มันก็มีโอกาสติดเชื้อแพร่เชื้อได้แล้วถ้าเขาโรงพยาบาลก็ถูกปิดไปด้วยเนี่ย การแพร่ระบาดในนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ง่าย รวมถึง ระบบที่นอกจาก IRC เขาดูแลเรื่องนี้เขาดูแลเรื่องระบบน้ำด้วยครับ
อืมอืม
ถ้าไม่มีคนเข้าไปทำอะไรเนี่ย น้ำประปาไม่มีคลอรีนเชื้อโรคก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีโอกาสแพร่เชื้อโรคตรงนี้ได้ที่เป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องแม่และเด็กครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเรื่องตั้งแต่ก่อน คลอดคือตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดเนี่ยมันก็จะพบว่า มันก็มีโอกาสเด็กที่คลอดก่อนกำหนด
อืม
ซึ่งตรงนี้พอเวลาคลอดออกมาแล้วเราก็ต้องดูแลแล้วค่าใช้จ่ายมันแพง แล้วตอนนี้เราก็ไม่มีหมอเด็กจะไปต้องส่งไปที่โรงพยาบาลอื่น
อืม อืม
มันก็จะเป็นภาระของโรงพยาบาลอื่นด้วย
อืมมันก็จะเป็นภาระกันเป็น
เพราะบางทีดูแลเด็ก
ต่อเนื่อง
คลอดก่อนกำหนดดูแลเป็นแสนเนี่ยครับแต่ถ้าเราดูแลเรื่องการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะหลักพัน หรือคลอดด้วยก็ไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเด็กคลอดก่อนกำหนดเป็นแสนเนี่ยมันก็เปลืองงบประมาณอีก
อืม อืมก็เป็น ใช่เป็นภาระด้านงบประมาณดังนั้นก็คือก็ต้องถึงเวลาในการที่จะมาวาง
ใช่ใช่ ครับ
ระบบอะไรต่างๆจริงๆฐานที่ทาง
ใช่
ARC ทำไว้
ใช่ครับ
ก็พอจะมีประโยชน์แต่เพียงแต่ว่าต้องแต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือหาแหล่งทุนในการสนับสนุนใหม่
เพราะตอนนี้ที่โรงพยาบาลวางแผนมันก็คือดูคิดว่าเรา90 วันครับ
อืม
เลยไม่ได้วางแผนยาวขนาดนั้นเพราะถ้ายาวขนาดนั้นมันมีหลายเรื่องที่เราต้องเข้าไป ค้น เยอะพอสมควร
อืม อืมอืมซึ่งอันนั้นก็ต้องดูว่านโยบาย
เป็นยังไง
จะเป็นอย่างไร
ใช่ครับของ
อ่า
ทรัมป์ด้วยครับ
แล้วก็ซึ่งแต่อย่างหนึ่งก็คือมันก็ทำให้เราต้องเตรียมการเตรียมแผนรองรับกรณีเกิดเหตุ
ครับครับ
แบบนี้ขึ้นอีกสำหรับการถูกตัดงบประมาณ
ครับ ใช่ใช่
นะคะที่จากต่างประเทศแบบนี้ ค่ะขอบคุณผอนะคะค่ะ